คือไม่อยากให้นักข่าวเห็น
ก็ก่อนหน้านี้ที่เรารายงานนะคะที่บอกว่าเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามจะช่วยเหลือกันหลายฝ่ายหลายหน่วยกันเหลือเกินนะคะก็จะฉุนเฉียวด่าไล่แถมขู่จะพุ่งให้รถชนตายว่าแบบนี้เนี่ยแล้วตอนนี้อยู่ที่วัดราชบรรทมที่พระนครศรีอยุธยานะคะอย่างที่พี่จงบอกเห็นนักข่าวก็ปิดประตูศาลาวัดเลยแล้วก็พบว่ามีตำรวจสายตรวจของสภ.นครหลวงเขาก็ยังเข้ามาตรวจเป็นระยะนะแต่ไม่ได้เข้าไปใกล้ๆอะไรคุณมณฑลยังยืนยันจะเข้ากรุงเทพและขอร้องทุกหน่วยงานไม่ให้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะถ้ามาพบเห็นว่ามีใครเข้ามายุ่งกับเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหยุดเดินทางเลยนะจะไม่มีการให้สัมภาษณ์อะไรแต่อย่างใดอันนักข่าวเลยต้องไปคุยกับคนแวดล้อมแทนนะคะแม่ค้าไก่ย่างท่านนี้คุณสมพิษแซ่ตั้งก็บอกว่าก็เอาอาหารไปให้กินนะนะตอนแรกเห็นว่าไม่รับแต่ทางเจ้าอาวาสบอกก็รับไปเถอะเขาก็รับไปนะเท่าที่ดูเนี่ยแม่ค้าบอกว่าสงสัยคุณมณฑลคงจะเหนื่อยจากการเดินทางมีความเครียดสะสมจากที่อื่นก็เลยมีพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะตอนที่คุยกับทางแม่ค้าไก่ย่างคุณมณฑลก็ไม่ได้พูดถึงความคับแค้นใจอะไรบอกแค่ว่ารำคาญเจ้าหน้าที่ต้องการจะพักผ่อน
ครับ อ่า
ส่วนทางหลวงพ่อรำพึงเจ้าอาวาสวัดราชบรรทมนะคะก็ได้บอกว่าพูดคุยกับคุณมณฑลและก็ไม่มีอาการก้าวร้าวอะไรนะแต่ถ้าเป็นคนอื่นเข้าไปใกล้จะแสดงท่าทีหวาดระแวงต้องการจะไปที่เดียวคือกรมบัญชีกลางเท่านั้นเพราะว่า นี่คือมุ่งหมายของเขานะคะเป้าหมายของเขาไอ้ที่เกิดความเครียดเนี่ยอาจจะเพราะว่ามีนักข่าวมาทำข่าวอาตมาก็เตือนสติไปแล้วนี่หลวงพ่อท่านบอกแบบนี้
ครับ
ว่านักข่าวเขาทำหน้าที่ของเขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีทุกคนมีสิทธิ์ต้องเคารพกันก็ตักเตือนให้เขามีสติการใช้อารมณ์มันไม่ถูกไอ้อากัปกิริยาของเขาเนี่ยอาจจะเป็นผลพวงจากอุบัติเหตุที่เขาได้รับมามันก็เลยกระทบกระเทือนไปถึงจิตใจว่าแบบนี้นะคะ ทางหลวงพ่อลำพึงก็บอกว่าถ้าจะพาไปส่งกรุงเทพจะไปไหมคุณมณฑลบอกไปแต่ว่าต้องเป็นหลวงพ่อไปส่งเท่านั้นไม่ให้คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าคนอื่นไปส่งจะไม่ไปแต่ว่าหลวงพ่อท่านก็บอกช่วงนี้ก็ติดกิจนิมนต์อยู่ด้วยนะมันยังไม่สะดวกจะเดินทางทันทีก็คงต้องรออีก สองสาม วัน
อืม
ต้องดูรถด้วยจะเอารถอะไรไปส่งนะรถของที่วัดก็ไปไม่สะดวกนั้นเป็นรถตอนเดียวเท่านั้นเองคุณมณฑลบอกกับพระว่าจะอยู่อีกสองวันนะคะพระท่านก็บอกว่าเอาก็แล้วแต่ความตั้งใจนะแต่จริงๆแล้วทางวัดเนี่ยดูแลคุณมณฑลไม่ได้หรอกก็ต้องรีบไปส่งนะแต่เดี๋ยวหาเรื่องรถราแล้วก็จัดการเรื่องกิจนิมนต์ให้เสร็จก่อน ฟังเสียงทางพระอาวาสพระเจ้าอาวาสหน่อยนะคะพระครูชาครธรรมโสพลหรือว่าหลวงพ่อรำพึงค่ะ
มันมันเหมือนกับกระทบกระเทือนมาเยอะเขาคุยก็บอกว่าเออเอองั้นงั้นงั้นผมเชื่อพ่อผมเชื่อพ่อแต่ถ้าหากว่าทางพ่อไปส่งผมผมไป ถ้าพ่อไม่ส่งผมมาขออยู่สองวันมึงจะไปยังไงแต่มึงไม่ไปส่งมึง มึงไม่ได้ขับมึงขี่ไปเองมึงก็ ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไม่ถึงไม่รู้ แต่นี่เราเราเราอยู่เพื่อความสงสาร พระนะมีเมตตา เมตตาทุกคนมันเหมือนกับกระทบกระเทือนมาเยอะ กระทบกระเทือนอะไรทางทาง ทางร่างกาย ทางจิตใจทุกคนจะมีสติอยู่นะคงไม่เป็นแบบนี้เห็นกล้องไม่ได้เลย ไม่รู้เป็นคนแพ้กล้องเลยไม่รู้ กล้องโวยวายโวยวายโวยวายอะไรนักหนาไม่รู้แต่อยู่โน่นโวยวายอยู่วายเพราะมานี่ไม่เห็นโวยวายเลย แล้วก็ยังแปลกใจอยู่ที่โน่นที่นี้ข่าวใช่ไหมไม่ไม่ไม่เห็นพูดอะไรว่าก็เขาอะไม่ต้องการ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังคงอยู่ที่วัดนะคะยังพักผ่อนอยู่
ครับ อ่า ยอมให้หลวงพ่อรำพึงไปส่ง
ค่ะ
นะฮะแต่หลวงพ่อบอกว่าเดี๋ยวรออีกสองวัน
ค่ะ
อ๋อ
พอหลวงพ่อ